และในคลิปนี้นะครับนายตึงหนือจะมาอัปเดตถึงวิธีการซ่อนแอปล็อกแอปในมือถือ OPPO ที่เป็นเวอร์ชัน Android 14 นั่นเองนะครับวิธีการจะเป็นยังไงอยากซ่อนแอปอยากล็อกแอปไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปที่แอปการตั้งค่าของตัวมือถือนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาครับ ไปที่เมนูความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวครับ พอเข้ามาในเมนูความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยครับ แล้วเราจะเห็นเมนูการล็อกแอปกับการซ่อนแอปนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปใช้งาน2ฟีเจอร์นี้นะครับก่อนอื่นเราจะต้องตั้งค่ารหัสความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวก่อนนะครับโดยไปที่เมนูความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวครับกดเข้าไปเลย พอเข้ามาแล้วนะครับให้เราไปต่อที่เมนูแรกเลยครับก็คือรหัสผ่านเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับกดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีเมนู pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกรูปแบบการตั้งรหัสผ่านได้เลยนะครับโดยรหัสผ่านในที่นี้นายตึงหนึ่งแนะนำให้เป็นรหัสผ่านที่ไม่ซ้ำกับรหัสผ่านล็อกหน้าจอนั่นเองนะครับอย่างในที่นี้ผมจะเลือกเป็นแบบรูปแบบนะครับกดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วเราก็เริ่มตั้งรหัสได้เลยครับผมจะวาดเป็นรูปตัว L แล้วกันนะครับแบบนี้แล้วก็ยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเขาจะให้ตั้งคำถามคำตอบเพื่อป้องกันการลืมรหัสนั่นเองนะครับอย่างในที่นี้เนี่ยมันจะมีให้เลือกตั้งคำถามหลายแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นชื่อครูผู้สอนชื่อมารดามารดานั่นเองนะครับแต่อย่างในที่นี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นคำถามร้านอาหารโปรดแล้วกันนะครับแล้วก็คำตอบผมจะใส่ว่ากระเพรานั่นเองนะครับ และเมื่อเราใส่คำถามคำตอบเสร็จแล้วนะครับให้เรามากดที่เครื่องหมายถูกที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราตั้งรหัสผ่านเพื่อความเป็นส่วนตัวเสร็จแล้วนะครับจากนั้นให้เรากดย้อนกลับออกมานะครับ ย้อนกลับไปที่เมนูความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วเราจะอยู่ที่หน้าเมนูการล็อกแอปกับการซ่อนแอปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการล็อกแอปกันก่อนนะครับกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับทางระบบเนี่ยจะให้เราใส่รหัสผ่านยืนยันซึ่งรหัสผ่านตรงนี้ก็คือรหัสผ่านความเป็นส่วนตัวที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้เองนะครับอย่างของผมก็จะเป็นตัว L นั่นเอง พอยืนยันรหัสผ่านเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะอยู่ที่หน้าเมนูการล็อกแอปนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเปิดฟังก์ชันการล็อกแอปที่เมนูแรกกันก่อนนะครับกดเปิดเข้าไปได้เลย พอกดเปิดฟังก์ชันแล้วนะครับจากนั้นเราก็มาเลือกที่แอปพลิเคชันด้านล่างเลยครับว่าเราต้องการจะล็อกแอปพลิเคชันไหนบ้างนะครับในที่นี้เราจะเปิดการล็อกแอปกี่แอปพลิเคชันก็ได้นะครับยกตัวอย่างในที่นี้ผมเปิดเป็นแอปพลิเคชัน LINE แล้วกันนะครับกดเปิดฟังก์ชันได้เลย หลังจากเปิดฟังก์ชันล็อกแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับลองกลับออกมาหน้าหลักแล้วลองเข้าไปในแอปพลิเคชัน LINE นะครับ มันก็จะต้องใส่รหัสความเป็นส่วนตัวเพื่อยืนยันก่อนนั่นเองนะครับ ถึงจะเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน LINE ได้นั่นเอง และถ้าในอนาคตเราไม่อยากล็อกแอปนั้นแล้วนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่เมนูความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ พอเลือกเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างเลยครับ แล้วไปที่เมนูการล็อกแอปนะครับ ยืนยันรหัสผ่านความเป็นส่วนตัว พอเข้ามาแล้วก็เลือกที่หัวข้อล็อกอยู่นะครับ เพื่อจะดูว่าแอปพลิเคชันไหนล็อกอยู่นั่นเองนะครับ และถ้าเราไม่อยากให้มันล็อกแล้ว เราก็แค่กดปิดได้เลยครับ พอปิดฟังก์ชันนี้แล้วเนี่ยแอปพลิเคชันของเราก็จะไม่ถูกล็อกแล้วนั่นเองนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เวลาที่เพื่อนๆล็อกแอปพลิเคชันแล้วเนี่ย เวลาที่มันมีการแจ้งเตือนเข้ามาเนี่ย มันจะแจ้งเตือนเฉยๆนะครับ ไม่แจ้งเตือนว่าข้อความอะไรส่งมา หรือว่ารูปโปรไฟล์ใครส่งมานั่นเองนะครับ เพราะว่ามันไม่อยากให้คนอื่นมาเปิดดูนั่นเอง จนกว่าจะเปิดล็อกแอปเข้าไปดูนั่นเองนะครับเอาละครับย้อนกลับออกมานะครับ มาต่อที่ฟังก์ชันการซ่อนแอปนั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปที่เมนูซ่อนแอปได้เลยครับ จากนั้นยืนยันรหัสผ่านความเป็นส่วนตัวนะครับ พอเข้ามาในเมนูซ่อนแอปแล้วนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆสังเกตที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนก่อนนะครับ ซึ่งนายตึงหนือจะแนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปตั้งค่ารหัสในการซ่อนแอปนั่นเองนะครับ กดเข้าไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนูตั้งรหัสการเข้าถึงนะครับ ซึ่งการตั้งรหัสตรงนี้นะครับ จะเป็นรหัสการปลดล็อกเพื่อเข้าไปหาแอปพลิเคชันที่เราซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม แล้วใส่ตัวเลข4หลัก แล้วลงท้ายด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ อย่างในที่นี้ของผมจะตั้งเป็นสี่เหลี่ยม 1 2 3 4 แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดที่เครื่องหมายถูกที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นนะครับให้เราย้อนกลับออกมาที่เมนูซ่อนแอปนะครับ เอาละครับพอมาที่เมนูซ่อนแอปแล้วนะครับ จากนั้นเราเลือกเลยครับว่าเราอยากจะซ่อนแอปพลิเคชันไหนนั่นเองนะครับ ผมยกตัวอย่างผมซ่อนแอปเกมแล้วกันนะครับ เราก็มากดที่ปุ่มเปิดฟังก์ชันตรงนี้ได้เลย เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ แอปที่เราเลือกมันจะถูกซ่อนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับออกมาหน้าหลักนะครับ จะเห็นว่าแอปพลิเคชัน Facebook ของผมที่เคยอยู่ตรงนี้เนี่ยมันหายไปแล้วนั่นเองนะครับและวิธีการเข้าไปดูแอปพลิเคชันที่เราซ่อนนะครับ ให้เราไปที่แอปพลิเคชันการโทรของเรานะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์แบบที่เราตั้งรหัสผ่านไว้เลย นั่นก็คือสี่เหลี่ยม 1 2 3 4 แล้วก็สี่เหลี่ยมครับ แอปพลิเคชันที่เราซ่อนอยู่เนี่ยมันก็จะโผล่ออกมาแล้วนั่นเองนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปใช้งาน เปิดเข้าใช้งานแอปได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับ และสุดท้ายถ้าเราต้องการเลิกซ่อนแอปพลิเคชันเหล่านี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ ไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็มาที่เมนูความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลย ไปที่เมนูซ่อนแอปครับ ยืนยันรหัสผ่านความเป็นส่วนตัวนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เรามากดที่ปุ่มซ่อนนะครับ ตรงนี้นะ เพื่อดูว่าเราเคยซ่อนแอปพลิเคชันไหนไว้บ้างนะครับ และถ้าเราต้องการเลิกซ่อนนะครับ เราก็แค่ปิดไปเลย ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับออกมาที่หน้าจอหลักนะครับ แล้วจะพบว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยกลับมาแล้วครับ จะอยู่ที่หน้าสุดท้ายเลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์น่าใช้ที่มีในมือถือ OPPO มานานแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งแต่ละเวอร์ชันเนี่ยมันจะมีการตั้งค่าแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ นายตึงหนืดเลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรู้กันอยู่เสมอนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ